ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาสารคามค่ะ ค่ะคุณตาสารคามนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปปั้นสามล้อเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ ความฝันของคุณตาเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณตาสารคามพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะ ไปค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมมื้อนี้มาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อสารคามเนาะครับผมเนาะพอเที่ยงเบิ่งโอ้คนสารคามนี่มีแต่คนจอยๆจังซี่บ่บ่มีคนอ้วนๆบ่
โอ้ยมันก็เจ็ดสิบแปดสิบแล้วเนาะ
ค่ะ
บ่ว่าดอกครับผมบอกหยอกคุณพ่อเพิ่นเนาะอ้าว
<laughs> เออ
งวดก่อนนี่ครับผมท่านผู้ชม โอ้ยฝันว่าได้กุ้งบักหลายนึงว่าสิไปซื้อไปซื้อเจ็ดแปดเลขมันออกเจ็ดเก้ากุ้งมันก็เป็นเก้าอยู่แล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
มันผ่านผ่านมาไปเอาปลาน้ำนี่นะกว่าตี
เอาปลาน้ำพร้อม
เออก็เลยตีเจ็ดกับแปดนั่นเนี่ยบาทเนี่ยมันเลยตีแค่แปด
เลขทีมกุ้ง
เออกุ้งกุ้ง
เลขทีมกุ้งบอกว่า
กุ้งก็คิดว่าเจ็ดนะกุ้งเจ็ดกุ้งเก้าเนาะ
กุ้งมันเก้า
เออบาทนี้มัน ไล่เอาเจ็ดที่ละบาทนี้กุ้ง
เออ
บาทนี้ได้ปลาน้ำบาทนี้
โอ
ได้ปลาน้ำก็เลยตีเจ็ดแปดเลยบาทนี้
้ โอ้ตีกุ้งเป็นเจ็ดแล้วเลยบ่เอาบ่ตีเป็นเก้าวันนี้ไปไปจับใส่กับปลา
เออ เออ ไปได้ปลาน้ำบาทนี้ก็เลยตีปะ
แน่แต่ว่าสามตัวคือตีให้อยู่เจ็ดแปดเก้าอยู่สัน
ก็จักทางไหนเดี๋ยวเนี่ย
ก็บ่ตัด
ว่าใครตีเรียกเป็นนะ
ว่าใครตีเลขเป็น
เออ
อากาศสวัสดีครับคุณพ่อสารคามกาศสวัสดีครับ
เออว่าดีว่าดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับผมเนาะเอาว่าเมื่อหัวมวนกันทักทายซะก่อนครับผมว่าเป็นหยังต้องมาตามตัวเลขคุณพ่อสารคามเพราะว่าเพิ่นเป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นครับผมเห็นบอกฝันว่าได้กุ้งได้ปลาแทนที่สิซื้อบอกคนอื่นว่าเจ็ดแปดเก้าแทนที่ตัดเอาเจ็ดเก้านำเจ็ดแปดนำผัดบ่เอาเอาแต่เจ็ดแปดโอ้ยตัวมันสิถือก็บ่เอานะพ่อเนาะ <laughs> งวดนี้ฝันว่าจังไดครับคุณพ่อ
โอ้ พันว่าไปสว่าไป ไอ้ที่เขาไปอำเภอที่ไปปั้นสามล้อ มานี่ก็เลย มาไม่ถามคนยางมากเว้ยกันไปอำเภอไปน้ำไปยางเพิ่นไปจังหวัดพะนาวา ก็เลยว้าวถามคนมันดังมาเหมือนเนี่ยสามล้อนั่งดังมันมีแต่คนใหญ่ทำมันต้องนั่งได้สองคนวะ
อื ม
พอดี มีสามล้อคันหนึ่งมาอีกบาทนี่สามล้ออยู่บ้านนั่นละ
ครับ ครับ
ก็เลยเออพอดีพอดีสามล้อมาคันหนึ่งขึ้นไปอีกผู้หนึ่งมา ใช้สองก็ได้กันใช้สามมันติปั้นขึ้นหม้อก็ได้ว่าสนอก
อื ม
ก็ก็เลยไปน้ำกัน
ไปนำกันทั้งสองขั้น
เออไปน้ำกันสองคัน
ขั้นหนึ่งแม่นผู้หนึ่งนั่งขั้นขั้นของคุณพ่อสารคามนี่สองคนนั่ง
เออ สองคน
แต่ว่าเป็นผู้ใดล่ะครับเคยหูจักคนบ่
บ่ว่าหูเลย
บ่หูเลยบ่พ่อ
เขาจะเขาไปในจังหวัดมันต่อคน
อืมแต่คนนั่นสิเข้าไปในจังหวัด
เออ เขาเขาไปลงพลละเขาเป็นคนละสิบบาท
แต่ว่าเบิ่งแล้ว เขาให้คนละสิบบาท
คนละสิบบาท
ห่วย
สามคนคนละสิบบาท
สามคนก็สิสามสิบบาทเท่านั้นแล้วเนาะ
เออ
โอ้ให้หน่อยเถอะเนาะ
ก็พอดีไปฮอดจังหวัดก็ พ่อเขาลงเอาเมียเลยนะ
อยู่บ้านเฮาบ่พ่ออยู่ น้ำเยินหรือว่าอยู่มหาสารคาม
ทั้งอยู่สารคามพุ่นล่ะทั้งอยู่บ้านเก่าพุ่น
อ๋อ แสดงว่าพ่อเป็นคนสารคามอีหลีซึ่งว่าเอิ้นพ่อใหญ่สารคามแม่นบ่พ่อ
เออ เออ
อ๋อ เป็นคนสารคาม
บัดนี้ มามารอบสองพ่อพ่อหนูเมียล่ะครับเทียบไปข้าวหนึ่งก็ฝันว่า ได้ไป มีศพคนตายอยู่เราใกล้ๆกันญาติพี่น้องน่ะผู้ชาย
อืม สติตา
ก็เลยไปงานศพ
ไปช่วยงานศพ
ไปซอยงานศพอีก
อืม
เท่านั้น
ไปช่วยงานศพเขาเจ้า
ไปซอยงานศพมันเป็นพี่น้องใกล้ๆนะอยู่เราเงี้ยใกล้ๆกัน
เป็นหยังผีเพิ่นลุกขึ้นมาหาซะบ่
กลับกลับมาจากปันสามล้อ ตายผู้ชายตาย
เพิ่นลุกขึ้นมาหาคุณพ่อบ่
บ่ขึ้นขึ้นไป ไปไปงานศพวันเนาะ
อืม
ไปงานศพเขาเจ้า
อืมไปเพราะว่านอนตื่นแล้วฝันฝันว่าได้ปั่นสามล้อเขาจะเอาเงินให้คนละสิบบาทสามคน
อืม เออ เออ
บัดนี้ก็เลยมาหูเมื่อหูเมื่อแล้วก็เสียบไปอีกหน่อยนึง
เป็น เจ้าไปกับ
แล้วฝันว่าไปซอยงานศพ
เออ
ไปนอนเฝ้าศพ
ไปไปมาท่านไหนนอนออกไปไปขึ้นไปกับหมู่กับพวกคุยกัน เขาเจ้าก็
ขึ้นทั้งบ้านเขาเจ้าจังสิบ่พ่อ
คนกับคนบ้านเดียวกันใกล้ๆกันนั่นละเฮี้ยนทุกไกลกัน
อื ม
ได้ขึ้นไปคุยไป กินเหล้าเมายาน้ำเขาเจ้า
รู้จักบ้านเลขที่เพิ่นอยู่บ่พ่อ
แบบมวน บ่หูจักแต่ว่าเป็นเป็นผู้ชายผู้ตาย
แต่รู้จักแต่ว่าคนตาย
คนตาย
เป็นคนบ้านเดียวกันนี่ล่ะ
คนบ้านเดียวกันเฮี้ยนกับบ่ไกลกันซ้ำ
อืม แน่พ่อเฮาบ่เบิ่ง
ก็ก็บ่โดนเนี่ยละก็หูเมียที่กัน
พ่อเฮาบ่แน่เบิ่งบ้านเลขที่เพิ่นแหน่สิขึ้นไปก็ได้
บ่ได้เบิ่งแล้วเนี่ย
<laughs>
ฝันเฮี้ยนก็ใกล้ๆกันเนาะ
เอาเฮือนใกล้ๆกัน
เออ
งั้นใกล้ๆกันก็เลยบ่รู้จักบ้านเลขที่ความเป็นจริงมีอยู่บ่ล่ะเฮือนใกล้กันนี่
ว่า ใช่ก่อน
เฮือนหลังนี่ความเป็นจริงมีบ่พ่อบ่แม่นความฝันคันเรื่องจริงๆมีบ่เฮือนหลังนี่
มัน มันแบบว่าพวกนางอยู่หันกระไรอยู่นะพวกผู้อันเพิ่งผู้หญิงผู้ชายนางเฝ้า ศพ
บ่แม่นแหมความเป็นจริงในชีวิตจริงนี่บ่แม่นความฝัน <coughs> กราบขอโทษขออภัยนะครับท่านผู้ชมโอ้ย เอฟ ซี โอ้เอมินก็พากันเดินทางจนเป็นหวัดเป็นไอเนาะอากาศเย็นหลายความเป็นจริงนั่น คุณพ่อนั่นบ้านหลังนี่มีบ่ที่คุณพ่อไปไปซอยงานศพนี่ความเป็นจริงมีบ่มีบ้านหลังนี้บ่
คนเป็นจริง
ครับในชีวิตจริงๆเฮานี่มีบ่บ้านหลังนี้
บ่
บ่มี
บ่มี
บ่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 หูจักซื่อแต่ว่ามัน
ค่ะ
มันมันแบบผู้ชายล่ะตายแต่ว่าไปเลยบ่ได้ถามมันทำขึ้นไปก็ก็ไปนั่งคุยกับหมู่เลยจังซี่นะ
อืมความเป็นจริงอยู่ใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่ก็บ่ได้มีบ้านหลังนั้น
คุย เออบ่ได้มีได้หยัง
อ๋อมีแต่ในความฝัน
ในความฝันว่าเนาะ
แต่ว่าคนนั้นรู้จักอยู่ว่าเป็นผู้ใด
เออเออฮู้ฮู้แต่ว่ามันใกล้ๆกัน
อื
นี่ก็
ม
เป็นผู้ชายล่ะผู้ตาย
อ๋อสิตีเอาเลขจังไดล่ะพ่อแนวนี้เฮาสิตีแนวใด
ก็บ่ฮู้คือกันก็พันแต่เท่านั้นนี่ล่ะ
อืม คลิปแรกอันฝันครั้งแรกฝันว่าได้ไปปั่นสามล้อ
เออ ที่คิดตัวนี้คันคิดนั่น
สามล้อมันก็สิ มันสิมีเลขตัวใดพ่อสามล้อนี่
ถามแต่ว่าสามมัน มันสิยังแล้วสาม
สามสิยัง
จักเสียวสามยังเท่านั้น
สามอีหยังล่ะ
คนตายก็สิ
แอดมิน
เออ
หรือไปจับใส่กับคนตายบ่
ค่ะ เอาไปจับใส่คนตายติค่ะคนตายมันก็สิเป็น
เออ
สามศูนย์
ศูนย์คิดว่า ค่ะ
สามศูนย์จังสิบ่พ่อเอาสี่มาจะใส่เนาะแอดมินของเฮาเอาคอนวอยเฮาบ่มาโอ้สี่โลงศพว่าซั่นโลงศพตีเป็นสี่พ่อเราจะเขียนโลงศพหรือบ่บัดนี้เห็นอยู่บ่ล่ะพ่อโลงศพ
โล่ง
เห็นอยู่
เห็นอยู่
ขึ้นไปใกล้ๆน่ะ
อื
ขึ้นไปนั่งคุยกับหมู่ใกล้ๆ
ม เอาจังซี่ซะส่วนตัวคุณพ่อนี่คิดว่าสิเป็นเลขตัวใดพ่อ
อันว่าวันดอก
พ่อตีให้ เอฟ ซี ได้บ่ครับผม
แต่ว่าสามนี่คิดว่ามีสาม
มีสามแน่นอน
มีสาม
เพราะว่าคนสามคนขึ้นรถสามล้อ
เออ
อ๋อสิบ่สามสามบ่ซั่นสามคนสามล้อ
สามสามแล้วสามมันบอกแล้วควันว่าแม่นบ่สามสองสามสามเดี๋ยวนั้นก็ซื้อยี่สิบบ่ออกยี่สิบเอ็ดไป
เนาะ
ค่ะ
โอ้ยโอ้สามสามมันสิบ่ขึ้นสามสี่สิบ่
จักแล้วล่ะ
เพราะว่าพ่อซื้อยี่สิบมันขึ้นยี่สิบเอ็ด
เออเพราะฉะนั้นฝันเน้นอันอันเงี้ยนายกเข้า
พี่แสเอาสามตัวเดียวสิบ่ซื้อสามตัวเดียวมันสิได้เงินบ่
จักแล้วล่ะเจ้าว่าหาใช้ให้เตี้ย
หาใส่ให้
เออ
ค่ะ
แอดมินของเฮาครับผู้หนึ่งเพิ่นว่า
ตีเรียกว่าใครเป็นนะ
คนของคุณพ่อนี่ถีบสามล้อคนขึ้นสามคนไปไปเป็นนอนไปฝันอีกครั้งหนึ่งว่าสามีคนตายก็เป็นศูนย์นี่จะเป็นสามศูนย์บ่คนว่าเฮาพอทองมาเพิ่นว่ามีสี่ว่าซั่นเพราะว่ามีโลงศพว่าซั่นคุณพ่อก็ว่าเห็นโลงศพอีหลีนี่เป็นสามสี่ศูนย์จังซี่บ่พ่อ
สี่ศูนย์
มีสี่สามศูนย์จังซี่บ่
หกสี่ เอาเทียกได้เหรอ
ก็บ่แน่เนาะคุณตาเนาะ
เออ เออ
ค่ะ
อ้าวผมก็ออกความเห็นที่ซื้อก็พ่อพ่อมักบ่ล่ะเลขตัวนี้
เอา เออเออ มักมักอยู่
อืมมักตัวใด
คันเอาสามสามติดนี่มัก
มักสี่สามศูนย์หรือสามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์ศูนย์สามสี่นี่ละ
อืมศูนย์
ค่ะ
เออ
สามสี่เอาบอก
ค่ะ
เราออกปากมาเองซะ
มักมักน้ำอยู่กัน
ศูนย์สามสี่เด้อครับท่านผู้ชมฮะก็สิประมาณนี้เนาะพ่อเนาะกันเฮานอนบ่ได้ฝันหลายเนาะ
สาม อ่า เออ
แต่ว่าหันฝันสองเทื่อเนาะ
อ่า
ก็ได้ตีให้เป็นศูนย์สามสี่
อืม
ฮะคุณพ่อยกให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะครับ
เออ
คุณพ่อสารคามคุณตาสารคามครับผมเพิ่นให้มาครับผม
อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนี่ก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาสารคามเนาะค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณตาสารคามนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปปั่นสามล้อเนาะค่ะ ค่ะขึ้นขี่สองคนเพิ่นว่าเนาะค่ะกะหลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันเห็นคนตายเนาะค่ะก็มีโลงศพพร้อมเนาะค่ะ ค่ะตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็ศูนย์สามสี่ค่ะศูนย์สามสี่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมานนำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของคุณตาสารคามเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ทันกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งก็จะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ